สวัสดีจ้าพบกับช่องน้อง Katoon พิมพ์พาด้วยสวัสดีจ้าพบกับช่องน้อง Katoon พิมพ์พาด้วยจ้าช่องน้อยๆตอนน้อยๆในมื้อนี้น้อง Katoon ก็สิมาเลี้ยงน้องเด้อจ้าเพราะว่าแม่ไปเรียนเฮ็ดเล็บเด้อจ้า น้องครับวันนี้แม่ไม่อยู่นะครับ แบบ เดี๋ยว ชึ่ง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  ชึ่ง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  น้องออกมาแล้วของเล่นกันเถอะ
วัดเด้ เด้
น้อง20ลองเพลงให้ฟังน้องเป่าแขนเดี๋ยวอองเป่าแขนลูก เป่าแขนเร็ว อีแม่อีแม่ บักหลาตกเตียง อีแม่อีแม่อีแม่จะคอยแน่บักหลาตกเตียงบักหลานั้นตกจากเถียงตกจากเตียงนะคะสีปังงางตกจากเตียงนะคะสีปังงางอีแม่ให้ดูดูน้องนุกก็มองหน้าตั้งอย่างเดียวก็แค่หนูเผือแป๊บเดียวก็แค่หนูเผือแป๊บเดียวเผือแป๊บเดียวค่ะสีปังงาง นั่นค่ะตัวเราขอปิดคลิปก่อนแค่นี้ก่อนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมติดตามช่องน้อยๆตอนน้อยๆน้ำนะจ๊ะสวัสดีจ้า